ทำไมเจ้าตีนามาแล้วไง
ไม่ปล่อยร้านนี้บอกเอามาโกโตะมา
อุ้ยอ่ะ
สงสารพิธีกรเถอะ ขนาดคุยกับคนไทยด้วยกันยังคุยไม่รู้เรื่องเลย นะฮะที่เขาแซวผมไว้ว่าผมจะไม่มีคิ้วไม่มีผมไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขามีสักคิ้วสามมิตินะ
เนี่ยนะฮะไปเลยเนี่ยจองคิวเลยจองคิวเลย
เอาละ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 
แล้วถ้าสักคิ้วแล้วจะบวชยังไงอ่ะ
ไม่ก็หลังบวชไง เสร็จปั๊บสึกปั๊บไปสักเลย ไม่มีผมไม่เป็นไรมีวิก นี่ยังเครียดอยู่เลยเนี่ยออกมาถ้ามีงานเนี่ยจะไปสภาพไหนคิดไม่ออกเลย ถ้าคนบางคนบอกใส่หมวกถ้าร้องๆแบบสนุกสนุกหมวกหลุดมานี่แบบ
เฮ้ย จะกลัวทำไมไม่มีเฮ้ย skinhead ก็รอ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าปกติก็เป็นคนหลงตัวเองระดับหนึ่งแล้วนะแต่นี่มันไม่ใช่ว่ะ ทำไม่ได้ พ่อบอกปากกาว่า โอ้ยไหวเลยพ่อเอ้ย
มาประกาศว่า
พอแล้วพักเรื่องไม่มีผมไม่มีคิ้วไว้ก่อนมันยังไม่มาถึง ต่อกันด้วยซิงเกิลต่อมาหลังจาก